สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแมนฟาร์มเมอร์เลี้ยงวัวครับผม
ผมเฮียตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ครับ
วันนี้ เฮียตั้มพาทำอะไรครับ
วันนี้หอมฟุ้งกลิ่นตลบอบอวนไปทั่วทั้งโรงเรือนครับผม
อันนี้คืออาหารเม็ดเหรอครับ
อาหารเม็ดสำหรับแตงโมครับ
อาหารเม็ดสำหรับแตงโม เท้าความนิดนึงครับคุณผู้ชมคือ แตงโมเนี่ยอายุประมาณลงปลูกได้ประมาณ9วันเนาะ
9 วันครับ
เพาะกล้าตั้งแต่หยอดเมล็ดเนี่ย7 วัน
7 วัน 8วัน
7 วันแล้วก็มาลงปลูกได้อีก9วันเบ็ดเสร็จก็คือ16 วันนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่บ่มเมล็ดหยอดเมล็ดนะครับ16 วันโตขนาดนี้เลยนะครับ เพิ่งจะเด็ดยอดไปนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยรอบ2ปุ๋ยรอบนี้ ใช้ปริมาณ1ขีดกว่าๆเนาะ
ครับขีดนิด
ขีดนิดๆนะครับจะใส่3รอบนะครับดู เป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะครับมีราขาวเต็มเลย นะครับราขาวขึ้นเพราะว่าผ่านกระบวนการหมักแล้วก็ นำมาอัดเม็ดอีกทีนึงนะครับ สำหรับ ผลลัพธ์ก็รอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงรอบนี้จะใส่3รอบนะครับ
จัดหนักจัดเต็ม
ปลูกรอบนี้จะใส่3รอบสายพันธุ์ที่ปลูกตอนนี้เป็น สายพันธุ์
ซอนย่าครับ
ซอนย่าธรรมดานะครับไม่ใช่ซอนย่าพัดนะครับก็คือ เป็นรสชาติหวานเนื้อลาย ผิวอ่อนแต่ว่าลายเขียวเข้มตัดนะครับคล้ายๆคิมสันสวีทนะครับ ตรงนี้ น้องแมนอยากจะปลูกด้วยเหตุผลว่า คือ เก็บเกี่ยวเร็วนะครับ
ทำรอบเร็วครับ
ตั้งแต่วันที่หยอดเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยอายุไม่ถึง60วันใช่ไหมน้องแมน
ประมาณ 55-60 วัน
55 ถึง 60 วันนะครับ60 วันนี่คือเยอะสุดนะครับถ้าว่าแดดจัดๆก็เร็วหน่อยนะครับประมาณ55วันนะครับ
เป็นสายพันธุ์ที่โตเร็วด้วย
จริงๆปลูก4แถวเนาะไม่ใช่แถวคู่แต่ว่าทำสำรองไว้เพื่อที่จะ
ครับ
แซมถ้าเกิดเป็นไวรัส
ใช่ครับพวกนี้
ณปัจจุบันเนี่ยเป็นไวรัสไปกี่ต้นแล้ว
รอดได้แล้ว ยังไม่เจอครับมีแต่ปัญหาระบบราก
ระบบรากมีปัญหาเหลืองนิดนึงแล้วก็โตช้านะครับแต่ว่าไวรัสเนี่ยยังไม่ได้เจอนะครับ ก็ คือมาเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ปลูกแตงโมอินทรีย์เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ราคาแตงโมทั่วไปนะครับตามท้องตลาดที่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าแมลงใช้อะไรเนี่ยทั่วไปเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละถูกมากเลยเพราะว่า ชาวสวนที่ทำเนี่ยบอกว่ากิโลกรัมละ 3-5 บาทเองนะครับเขารับซื้อแล้วก็เข้ามาขายต่อเขาตกกิโลกรัมละ10 บาทนะครับซึ่งปลอดภัยไม่ปลอดภัยก็พี่น้องก็ดูดุลพินิจแล้วก็พิจารณาดูนะครับคืออันนี้เราปลูกในโรงเรือนนะครับ1โรงปลูกได้ กี่ต้นครับ
320 ต้นครับ
320 ต้นเพราะว่ามี4แถว
ครับรวมที่เหลือก็ประมาณ350
แล้วก็มี 4แถวมีแถวละ80ต้นนะครับก็8 4 32นะครับก็คือเราตีเป็นตัวเลขกลมๆคือที่300เนาะ แล้วก็ ถ้าผลผลิตชุดนี้ออกนะครับแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตผมไม่คิดอะไรมากครับเอาแค่เฉลี่ยแล้วลูกละ แค่2กิโลกรัมเนาะ น้องแมนคิดแค่ลูกละ2กิโลกรัมก็ เราขายกิโลกรัมละ70บาทนะครับก็ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นราคาเนาะ70บาทนะครับเป็นซอนย่านี่70บาทก็7 2 14ครับเราตีเป็นตัวเลขกลมๆเลยก็คิดแค่100เดียวเนาะ เผื่อได้ขายส่งหรือเผื่อแบ่งเผื่อแถมเผื่ออะไรเงี้ยครับก็300นะครับ300เฉลี่ยแล้ว ลูกละ100นะครับก็ 30,000นะครับ หักกบลบนี่แล้วคุ้มค่าแรงแน่นอนนะครับเพราะว่า เราดูแลเพียงแค่โรงเดียวนะครับยังสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ พูดโม้โอ้อวดนะครับคือรอบที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเพี้ยลงเยอะถูกไหมน้องแมนแต่ก็ได้ 20,000 กว่าเนาะ
20,000
20,000 กว่าแถมอีกหนึ่งแถวนั่นคือผมไปปลูกเมลอนนะครับคือทิ้งไปเลยนะแถวหนึ่งเท่ากับปลูกแค่3แถวถูกไหม เท่ากับปลูกจริงๆแค่ไม่เต็มโรงอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่ ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็ จริงๆแล้วขายหมดตั้งแต่ก่อนส่งนะครับตั้งแต่ก่อนเก็บเกี่ยวด้วยเพราะว่าเปิดจองปุ๊บลูกค้าก็สั่งจองกันหมดนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของการส่งนิดนึงเพราะว่าติดโควิดนะครับ รอบหน้านี่คิดว่าจะ ส่งเองค่าส่งที่ลูกค้าเสียนะครับก็น่าจะเป็นค่าน้ำมันที่เราไปส่งลูกค้านะครับก็คิดว่าน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงดีกว่าส่งเพื่อแล้วของเสียหายนะครับ อันนี้มาเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ ว่ามาทดลองปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับในโรงเรือนนะครับเรามีสูตร สำเร็จเสร็จสรรพให้เรียบร้อยการดูแลการจัดการโรงเรือนเนี่ยถือว่าง่ายมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดอบรมเนาะ ยังถือว่าอยู่ในช่วงโควิดคิดว่าอีกสักเดือนเนาะเดือนหรือไม่ก็ช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยถ้าปัญหาโควิดไม่มีก็อาจจะพอเปิดอบรมได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับ อีกหนึ่งอาชีพที่ไม่ต้องพึ่งนะครับปัจจัยภายนอกเช่นว่า เรา ไปทำงานที่เมืองหลวงนะครับก็ตกงาน นะครับไม่อยากกลับไปนะครับกลัวจะเจอสภาวะเดิมนะครับ ลองเปลี่ยนความคิดเริ่มต้นใหม่ดูว่า เราจะไปรอดไหมอย่างเช่นน้องแมนเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับอยู่แพนดอร่าใช่ไหมครับ อยู่แพนดอร่ามากี่ปี
เกือบ6 ปีครับ
ตัดสินใจลาออกมาแล้วตอนนี้ ไม่ได้เงินเยอะแยะมากมายแต่ว่าถามว่ามีความสุขไหมนะครับต้องดูหน้านะครับไม่ได้ดำนะครับ ยังรออยู่
แดดเลีย
แล้วก็มีแต่ ขวัญใจแม่ยายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขวัญใจสาวๆนะขวัญใจแม่ยายนะครับเพราะขยันแล้วก็มีความรู้ความสามารถในการปลูกแตงโมนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องแมนสามารถดูแลคนเดียวได้2โรงนี่ คือเงินเดือนไม่แพ้ข้าราชการเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เงินเดือนไม่แพ้ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่แพ้แล้วแหละ เพราะว่ารายได้ของเราไม่ได้มาทางเดียวนะครับ ก็จะมีทั้ง ปลูก มันถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีพัฒนัทด้วยนะครับ รอบ 2 เดือนเนี่ย แน่ๆคือน้องแมนนี่มีรายได้รอบ 2 เดือนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า10,000 บาทแน่นอน อันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับ ว่าได้เกินแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดจะพัฒนาได้ก็ต้องมาดูทิศทางการตลาด แล้วก็ดูวิธีการว่าจะทำยังไงจัดการยังไงให้มันได้เยอะขึ้นกว่านี้เนาะ ได้มากขึ้นกว่านี้ ผลิตได้มากขึ้นกว่านี้ ความต้องการของตลาด
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
ใช่ ความต้องการของตลาดยังสูงอยู่นะครับ แตงโมอินทรีย์ตอนนี้เครือข่ายเราติดต่อเข้ามา ผมก็บอกว่าผมเฉพาะลูกค้ากลุ่มลูกค้าเดิมก็ไม่พอขายอยู่นะครับ ยังไม่สามารถส่งเป็นขายส่งให้เขาไปนี่ได้นะครับ ไปขายต่อได้ ตอนนี้ยังณปัจจุบันก็คือ ขายหน้าฟาร์มหรือขายส่งออนไลน์เนี่ยยังเหลือเฟือนะครับสำหรับลูกค้าเหลือเฟือนะครับ ไม่ใช่ว่าแตงโมเหลือเฟือ ไม่จองคือไม่ได้ทานแน่นอนครับที่นี่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าก็ 7-8 นาทีนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมให้กำลังใจเกษตรกรมือใหม่นะครับ อย่างผมนะครับ น้องแมนแล้วก็ จันเมงนะครับ เกษตรกรนอนเวนกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้ง 3 ช่องเลยแมนฟาร์เมอร์เลี้ยงวัว
ครับผม
เมงเกษตรกรนนเวน ตั้มนะครับฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ลาไปก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ